อ่า เจริญในธรรม ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญานะครับ อืม วันนี้ก็คือผมลุกไปหานะครับ วันนี้ก็คือวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองห้าหกสี่ ผมตั้งชื่อธรรมะว่า จากโง่สุดๆมาเป็นคนมีปัญญาบรรลุอรหันต์เพราะเปิดใจรับฟัง นะครับ อืม ชื่อนี้มันเหมือนแรงๆง่ายๆ ท่านผู้เจริญครับ เอ่อธรรมะในพุทธศาสนาเนี่ย มันเป็นของสากลของทุกคนบนโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาหรือไม่นับถือก็ตามแต่ทุกคนเนี่ย ก็อยากมีความสุขไม่อยากมีความทุกข์ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้พูดแล้วมันจะนาน ผมแค่อยากตั้งชื่อให้มันกระตุกจิตกระชากใจชวนคุณเข้ามารับฟังธรรมะ ขณะนี้ไม่ว่าคุณกำลังมีความทุกข์หรือเป็นโรคซึมเศร้า อกหักหลักลอยคอยงานสังขารเสื่อม ผมเรื่องนี้ไม่เป็นไร ท่านทราบนะครับท่านผู้เจริญครับ ทุกอย่างนั้นมันเกิดจากความคิดปรุงแต่งพาไป ว่ามีตัวเรามีของของเรา แค่นี้เอง เมื่อมีตัวเราก็จะมีของของเรามีกูมีของของกูแล้วเราแล้วเราก็เป็นทุกข์ เหมือนกับว่ายึดมั่นถือมั่นกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราพยายามที่จะแก้ปัญหาความทุกข์ใจแก้ไม่ได้ ก็ไปกดดูคลิป มโนสาเล่สารพัดเรื่องราวมากมายเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็ไม่รู้เรื่องบ้าบอคอแตกอะไรก็กดดูไปเรื่อย กดดูเพื่อผ่อนคลาย เพราะเหมือนกับว่าเราไม่อยากทุกข์คือกดดูเพื่อผ่อนคลาย นะให้มันลืมลืมอะไรไป ทำอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร อันนี้คนในโลกสังคมเป็นกันมาก คุณจะเห็นว่าคลิปใน YouTube ที่มีมโนสาเล่สารพัดเรื่องที่เขาตั้งชื่อคลิปถูกกิเลสถูกใจ คนก็อยากไปดูกันเยอะแยะมากมาย ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาก็โง่ต่อไปเหมือนกับว่าหาสิ่งปลอบประโลมปลอบใจ ให้ลืมเรื่องทุกข์เรื่องกังวลเรื่องเครียด ท่านผู้เจริญครับ เปลี่ยนใจสมัยนะครับหากบังเอิญมาดูตรงนี้ จากโง่สุดๆกลายมาเป็นคนมีปัญญาบรรลุธรรมได้เพราะเปิดใจรับฟัง รับฟังอะไรคุณก็ไปฟังธรรมะที่อาจารย์แดงนำเสนอมาเยอะแยะ มากกว่า สี่ร้อย ตอนใน YouTube ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ คุณก็ไปดูตรงนั้น คลิปนี้ผมคงไม่ได้พูดอะไรมากมาย คงไม่เกินห้านาที ผมกำลังจะมาทานอาหาร ก็เลยถือโอกาสถ่ายสั้นๆ บอกไว้ว่าจากโง่สุดๆ มาเป็นคนมีปัญญาบรรลุอรหันต์ได้ เพราะเปิดใจรับฟัง ฟังเถอะครับผม ไม่เสียชาติเกิด ธรรมะมันเหมาะสำหรับทุกคนบนโลกใบนี้ เพราะเป็นของสากล ไม่มีใครเป็นเจ้าของธรรมะ ไม่ว่าคุณจะมีนับถือศาสนาหรือไม่ก็ตามแต่ทุกคนมันทุกข์ การแก้ปัญหาทุกข์ให้ถูกจุดคือต้องรู้ว่าตัวเองกำลังคิด จนกว่าจะรู้ว่าคิดนั่นคือการแก้ปัญหาถูกจุด ทำอย่างไรก็แก้ไม่ได้ ไม่มีวิธี คุณไปฟังเรื่องมโนสาเล่เรื่องเล่าจากประสบการณ์เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องอินพรหมยมยักษ์เรื่องอภินิหาร สารพัดเรื่องที่เขาตั้งชื่อคลิปแปลกๆเอาไว้ชวนให้คุณเข้าไปกดดู มีเป็นร้อยๆพันๆชื่อ ดูแล้วก็งมงายสักกระเบือควายตายไปก็ตกนรก หลอกตัวเอง เพราะมันเพ้อเจ้อเหลวไหลตายไปตกนรก ดังนั้น ผมพูดคลิปนี้ขึ้นมาด้วยความรักและเมตตา อยากให้คุณเปิดใจรับฟังธรรมะ ธรรมะไม่ใช่เรื่องทำบุญเสียเงิน ไม่ใช่เรื่องไปเข้าคอร์สอบรมธรรมะ ไม่มีอะไรปฏิบัติ ไม่ต้องนั่งสมาธิ ไม่ต้องเดินจงกรม ฟังให้เข้าใจเรื่องความคิดนะครับ ก็อยากฝากไว้ด้วยความรักและเมตตาว่า จากโง่สุดๆ กลายมาเป็นคนมีปัญญาบรรลุอรหันต์ได้ก็เพราะเปิดใจรับฟัง เชื่อเลยครับ คลิปนี้ไม่ได้สอนอะไร เปิดใจรับฟังธรรมะที่อาจารย์แดงพูด มีแต่ได้กับได้ไม่มีเสีย ขอทุกคนที่รับชมคลิปนี้จงเป็นผู้โชคดีมีปัญญาอยู่อย่างไม่เจ็บไม่จนมีปัญญาเข้านิพพานในชาติได้เถิดนิพพานนะความสุขขัง กราบหนึ่งกราบสองกราบสาม ด้วยความรักและเมตตานะครับ